สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ ยามแลงๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ย ทุกหน้าที่เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องครับ นี่ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วครับ โอ้ พี่น้องก็เริ่มเข้ามาแล้วเว้ย มาแล้ว มาแล้ว วันนี้พี่น้องเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เริ่มเข้ามาแล้ว โอ้ สีดน้ำ บ่มีไงดอกครับบัดนี้ นี่ มาแล้วครับ แฟนคลับ FC มื้อนี้ยังคงมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่เด้อพี่น้องนี่ครับ ตั้งเวทีแล้วครับ ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วฟ้าวซื้อเลยครับพี่น้องครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดยังมีอยู่นะครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ ของการไลฟ์สดรอบนี้ครับพี่น้องครับ แต่ผู้ใดสิซื้อบัตรฟ้าวซื้อเด้อ ทักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ครับ
มาตั้งแต่บ่าย 3 มาตั้งแต่บ่าย 3 เลย
โอ้ มาตั้งแต่บ่าย 3
มาดูใครนี่ มาดูหมอลำ พี่ส้ม พี่ส้มเบอร์โทรให้โทร โทรรัว เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปางมีเมียนายก
เอาขึ้นมาเขียน
กระดาษบ่มี
กระดาษบ่มี โอ้ย บ่เอากระดาษมานำแม่
เงินแบงค์ร้อยเลยแปะ
นี่กระดาษจะซี่มาเมียนายกไป
เออ อันนี้จองแล้ว
ไปขออันบัตรโจมาให้ในไปใบหนึ่ง
ครับ
ไปขอน้องมานะไป
ครับ พี่น้องเข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ สาดเสื่อ บัตรราคา 129 บาทครับ วันนี้ครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันสุดท้ายครับพี่น้องครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว มื้อสุดท้ายที่จะได้พบทีมงานจูดี้ไลท์แล้วนะ
อ๋อ เดี๋ยวมันจะกัดเอานะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายครับ ของทีมงานเพิ่นครับ ฟ้าวเข้ากลุ่มเด้อพี่น้อง ฟ้าวเข้ากลุ่มครับ บัตรราคา 129 บาทนะครับ มื้อสุดท้ายของทีมงานหำน้อยตัว วันนี้วันสุดท้ายของทีมงานหำน้อยนะครับ ทีมงานจูดี้ไลฟ์ครับ
คือกิมบอลมาเป็นไงหงอยเลย
โอ้ย มือขึ้น มือกิมบอลออกมาแล้ว แต่ว่า
โอ้ย ผู้สาว
บ่ เพิ่นบ่เฮ็ดให้ก็เลยย่างหนีเขาก็ไปนอนดีกว่าเว้ย
โอ้ย ผู้สาว
มีอยู่
มีไส มีแต่กระเทย
ข้างศาลาน่ะ
โอ้ มันบ่เต้น
เออ แต่มันบ่มีไผเต้นจังว่าล่ะ
เจ้าดินเจ้าหญ้าก็บ่มีเว้ย
เออ ถามว่ามีบ่ผู้สาวมีอยู่
แต่ว่าบ่เต้น
เออ อีกอย่างโมโหให้โทรศัพท์เนี่ยมันโหลดคลิปบ่ได้ ห้าหกคลิปแม่เมื่อคืนแม่ โอ้ย โหลดบ่ได้เลย ยอดวิวบ่ได้เลยเมื่อคืนนี่ เครียดจน
เครียดเลยบ่ได้ล่ะ
มื้อนี้สิมาอาศัยไวไฟเพิ่นอยู่ดอก
บ่มีคลื่นเลย
เอา ยิงมาจากโรงเรียนพุ้นแหม
มาจากโรงเรียนก็บ่ได้ว่าสิ อันนี้อยู่นี่ก็บ่มีคลื่น
พุ้นยิงมาจากวัดพุ้นน่ะ
บ่มีวัดบ่มีไฟเด้
เอ้ย อย่าให้สะดุดเด้อมื้อนี้เด้อ
สะดุดรัก
คือจังว่านั่นเด้
ไอ้เต็มแล้วบ่ครับ
เออ
โอเคครับผม ครับผม ได้เช็ค
เออ ได้เลยแม่นบ่เน็ตน่ะ
ยังบ่ทันได้เช็คเลย
อาศัยนำแม่เด้อมื้อนี้เด้อ โหลดคลิปเด้อ สิย่างมาหาดอก ได้บ่ รับปากไหม
บ่ทันรับปาก เพราะว่าบ่ทันได้ทดสอบ รับปากไปบ่ทันได้
ทดสอบ ทดสอบ เดี๋ยวเฮาสิมีเรื่องเว้ากันอยู่เด้
ใส่เพจนำเด้อ เรื่องหยัง
ฮะ บ่ เดี๋ยวเฮาสิมีเรื่องเว้ากันอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ทันเว้าตอนนี้ เอาล่ะครับ
ตอนที่เราลองซาวด์เสียงจะฟังไม่รู้เรื่อง เสียงจะแรงมากนะครับ ถึงเปิด
ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
มอสมือมิก อะไรนะ ช่องอะไรนะ
มอสระบบเสียงสาวน้อยลำเพลิน Official
ฝากกดติดตามเพิ่นนะครับ เอา ต่อ ต่อ ต่อ
นะครับ ผมลืมสมบัติ
นั่น โอ้ย เฮาเข้าใกล้บ่ได้ขนาด โอ้ย เออ
ก็คือตอนไม่มีคนกับมีคน เสียงจะคนละแบบเลยนะครับ โดยสิ้นเชิงจะคนละเสียงเลยนะครับ ตอนเขาลองตอนแรก เอ้ย เปิดค่อยๆ กะดัง เปิดค่อยๆ กะดังแล้ว เปิดส้นนี่กะดังแล้ว
ทีมงาน 3 อ ครับ
ไม่ใช่นะครับ พอตอนมีคนมา นั่นแหละคือซับจะเข้ามา
3 อ
ตอนลองซาวด์เราก็เร่งดูนิด
โอ้ ร้านค้าบักหลาย ร้านค้าภายในก็บักหลายครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ทางวังหินครับ ขุขันธ์ครับ ปางกู่แหละโซนนี้ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ บ่ไกล บ่ไกลครับ เลยไปกันทรลักษ์ กันทรารมย์นะครับ มา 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 มาครับ หน้าเวทีพี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ มาม่วนมาซื่นนำกันตั๊ว เบิ่งแน่พี่น้อง เขามาปูสาดปูเสื่อบักหลายแหละพี่น้องครับ หน้างานก็สุดยอดเท่านั้นแหละ
ควบคุมเดซิเบลได้ยาก แล้วก็นักดนตรีนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ตู้แอมป์ พวกตู้แอมป์ พวกกีตาร์ ตู้แอมป์เบสอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้เลยครับ ใช้มอนิเตอร์
ฟ้าวเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มครับ มื้อนี้มื้อสุดท้ายเลยครับ บัตรราคา 129 บาท ปรับโชว์ใหม่ กับช่วงโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพง รวมถึงโชว์อ้ายคำมอดนะครับ มื้อนี้ก็อาจสิปรับตลกใหม่อีกพร้อม ฟ้าวเข้ากลุ่มครับพี่น้องครับ นี่ทีมงานจูดี้กำลังหาคลื่นหากระแสแล้วนะครับ ทีมงานทำหน่อย ทีมงานนี่ ทีมงานบ่มีประสิทธิภาพเขาว่า
ประตูที่บ้าน
เออ
โอ้ย ประสิทธิภาพที่ไหนมันได้กินอยู่
ฮะ
ได้เซ็ตเขาเจ้าย้อนเด้
โอ้ย ถ้าเฮาบ่ได้ถือกิมบอลนะ โอ้ย เว้าก็เว้าเถาะ
เขาเร่งแต่ 6 โมงแล้ว
เออเด้ เออเด้
เขาเร่งแต่ 6 โมงแล้ว เขา
แม่ โอ้ย
นี่บ่ได้
โอ้ย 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 เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ
ไปเบิ่งกะย้อนผู้นี้ล่ะ เพราะผู้เฒ่ามีกำลังใจ
โอ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย เนาะ โอ้ย หาว่ากระเด็น
เดี๋ยวผู้เฒ่าหิวข้าวเนาะ
เออ
ให้เว้าหลาย
เอ้ย พี่น้องฝากเข้ากลุ่มเด้อครับเด้อ ฝากเข้ากลุ่มเด้อ เว้าหลายรอบแล้วนี่ ฝากเข้ากลุ่มนะครับ มื้อนี้รอบสุดท้ายนะครับ รอบหน้าทีมจูดี้สิได้มาอีกบ่ รอลุ้นครับพี่น้องครับ ฟ้าว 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 พี่น้อง ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าวตั๊ว บัตรราคา 129 บาทเท่านั้นครับ พี่น้องครับ บ้านนั่นแหละ บ้านกะโพช้างหม้อ แม่นบ่ ช่างหม้อ เออ บ้านกะโพช่างหม้อ ฝากเข้ากลุ่มด้วยครับเด้อ เอ้า ฝากหันหน้ามา เอิ้นพี่น้องเข้ากลุ่มแหน่เร็วๆ
พี่น้องครับ
ครับ
ฝากเข้ากลุ่มด้วยครับพี่น้อง
ครับ อ่อนๆ เนี่ย
จักหน่อยผมไล่พี่น้องเบิ่งบ่ทันเลยครับ ในกลุ่มปิด
ครับ
ได้เบิ่งแต่กลุ่มเปิด ได้เบิ่งคราวเดียวเลยครับ
ครับ
ได้เบิ่งแต่ช่วงเช็คซาวด์กับลำเพลินไอดอลโชว์เลยครับ
ครับ
หลังจากนั้นผมตัดเข้ากลุ่มปิดเลยครับพี่น้อง
ครับ ฝากเข้ากลุ่มเด้อ
ฝากเข้ากลุ่มนะครับพี่น้อง
ครับ มีหยังสิให้เบิ่งหลายอย่าง
หลายมากๆ ครับ พี่น้อง
หำหมอออฟก็ได้สิได้เบิ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ